สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับสูตรเลขบน ก็จะเป็น คู่ชุด3ตัวบนตรงให้นะครับสถิติ เข้ามาก็2ตัวเข้ามา5งวดติดนะครับส่วน3ตัวก็4งวด หลัก10หลักหน่วยนี้เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับก็ น่าเสียดายงวดที่แล้วผมไม่ได้ลงให้ดูเพราะว่า จับคู่แล้วก็ ไม่ตรงแต้มรวมนะครับแต่ที่สรุปให้มีนะครับก็คือ57นะครับ พอดีสูตรนี้ก็เข้ามานะครับก็เลยคิดสูตรหลักร้อยมาเพิ่มเติมให้นะครับในงวดนี้เรามาจับ3ตัวบน กับชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมีอยู่2ชุดนะครับจับคู่แล้ว2ชุดหลักร้อย1ตัว หลัก10 1ตัวหลักหน่วย2ตัวนะครับจับคู่แล้วก็2คู่ชุดนะครับ โค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับก็ไปลงเป็นโค้งแรกให้นะครับ เผื่อใครไม่ได้ดู คลิปแรกนะครับที่ลงให้นะครับคนละสูตรกันนะครับกับโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับอันนี้โค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับ57นะครับก็ไปลงให้เป็นคลิปแรกนะครับในงวดนี้นะครับเป็นชุดแรกนะครับก็คือชุดนี้ อันนี้โค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับลงให้เป็นคลิปแรกนะครับของงวดวันที่30นะครับ กับโค้งสุดท้ายในงวดนี้คนละสูตรนะครับ เผื่อใครไม่ได้ดูนะครับก็จะเข้าใจผิดว่าทำไมไม่เหมือนเดิมนะครับคนละสูตรนะครับกับโค้งสุดท้าย ของงวดที่แล้วนะครับโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วก็ลงเป็นโค้งแรกให้ไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นคนละสูตรนะครับกับโค้งสุดท้าย ของ งวดที่แล้วนะครับคนละสูตรกันนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับลงงวดแรกนะครับแต่หลัก10หลักหน่วยเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้ว ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูตรหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ หลัก 10 หลักหน่วยนี่เข้ามาก่อนนะครับ หลักร้อยผมเพิ่งคิดมางวดนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วงวดที่แล้วเข้ามานะครับ คิดไว้ เห็นว่ามันเข้ามานะครับ757นะครับ ก็เลย คิดสูตรหลักร้อยมาเพิ่มนะครับ ก็จะจับเป็น3ตัวให้งวดแรกนะครับที่2สูตรหลัก 10 หลักหน่วยเข้ามาคืองวดที่ออก4 4 6นะครับ หลัก 10 ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย2ตัวจับคู่กันแล้วก็จะได้2คู่ชุดนะครับ ก็คือ4 2 4 6นะครับ ก็เข้ามาที่ คู่4 6นะครับ หลัก 10 เลข4หลักหน่วยเลข6งวดต่อมานี่ คิดหลักร้อยขึ้นมาเพิ่มนะครับ หลัก 10 หลักหน่วย เหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยได้เลข 9 หลัก 10 ได้เลข 5 หลักหน่วยได้ 7 กับ 1 นะครับ จับคู่ก็จะได้2คู่ชุดนะครับ3ตัวก็คือ 957 951 2ตัวก็ 5751 นะครับผลรางวัลที่ออก 951 นะครับ ก็เข้ามาที่คู่ 51 951 นะครับ3ตัว หลักร้อยคือเลข 9 หลัก 10 คือเลข 5 หลักหน่วยคือเลข 1 นะครับ วันต่อมานี้หลักร้อยได้เลข 9 นะครับ หลัก 10 ได้เลข 9 หลักหน่วยได้เลข 0 กับเลข 4 จับคู่ก็ 990 994 นะครับ 2 ตัวก็ 90 กับ 94 กับผลรางวัลที่ออก 990 ก็เข้ามาที่ 990 นะครับ หลัก 3 ตัว 2 ตัวคู่ 90 วันต่อมานี้หลักร้อยได้เลข 0 นะครับ หลัก 10 ได้เลข 9 หลักหน่วยได้ 7 กับ 1 จับคู่ 3 ตัวก็ 097 091 2 ตัวก็ 9791 นะครับผลรางวัลที่ออก 097 คู่ 3 ตัวนะครับ 097 แล้วก็ 2 ตัว 97 นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อย นี่นะครับ เลข 0 หลักร้อยเลข 0 หลัก 10 เลข 9 หลักหน่วย เลข 7 ของงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยได้เลข 7 หลัก 10 ได้เลข 5 หลักหน่วยได้ 3 กับ 7 จับคู่ 3 ตัวก็ 753 757 แล้วก็ 2 ตัว 53 กับ 57 นะครับ ผลรางวัลที่ออก 757 ก็คู่ 757 นะครับเข้ามาแล้วก็ 2 ตัวก็ 57 หลักร้อยเลข 7 หลัก 10 เลข 5 หลักหน่วยเลข 7 นะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับ เป็นอดีตนะครับ อดีตแต่ว่า2ตัว เป็นสูตรเก่านะครับที่ มีอยู่แล้วงวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ดูนะครับก็เห็นว่าในชุดสรุปผมก็มีแล้วก็ เลยไม่ได้ลงชุดนี้นะครับเพราะว่าที่ลงไปก็ เยอะอยู่พอสมควรนะครับงวดที่แล้ว จากคู่สรุปให้ก็เข้าอยู่ในชุดเต็มนะครับเพราะว่า คู่เด่นจะคัดเอาตามแต้มรวมนะครับ ก็เลยคู่เจาะคู่เด่น ก็เลยหลุดนะครับแต่ในชุดเต็มก็ มีนะครับคู่57นะครับอันนี้ชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปให้เหมือนเดิมนะครับในงวดนี้เดี๋ยวเราติดตามนะครับในชุดสรุปก็ว่าจะสรุปล่างให้ก่อนนะครับอาจจะเป็นวันนี้นะครับต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นชุดสรุปล่าง เดี๋ยวเราค่อยมาตามกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ หลักร้อยนะครับสถิติเข้ามา4งวดนะครับก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับหลักร้อย งวดแรกที่ได้เลข9นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก7เป็น19เลข9นะครับ591บวกแล้วได้9นะครับออก990 0บวก4บวก6เป็น10นะครับได้เลข0บวกแล้วได้17นะครับ757ของงวดที่ผ่านมาอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้7บวก1บวก0ได้เลข8 30ธันวาคมนะครับ66 8ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ แล้วก็เลข8ตัวนี้นะครับหลักร้อยก็ไปตรงกับชุดที่ลงไว้นะครับที่ชนกัน8กับ9นะครับ สูตรนี้ก็ได้เลข8แต่เป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ เรามาดูสูตรหลัก10นะครับ หลัก10นี่ก็ตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วงวดที่แล้วมีอยู่นะครับสูตรนี้2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก6เป็น14นะครับได้เลข4 4ตัวเดียวเพียวๆนะครับหลัก10บน บวกกันแล้วได้5นะครับ รางวัลที่ออก951 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก9เป็น19นะครับได้เลข9 9ตัวเดียวนะครับเข้ามาหลัก10บน อันนี้บวกกันแล้วก็ได้9นะครับ ออก097นะครับ 0 บวก 0 บวก 0นะครับได้เลข5 5ตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลัก10บนนะครับอันนี้ของงวดที่แล้ว น่าเสียดายนะครับไม่ได้ลงให้ดูนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูงวดนี้นะครับ พอเรา เอามาให้ดูจะไปต่อหรือไม่นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น17นะครับ7ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมาไหม30ธันวาคมนะครับ66นะครับหลัก10บนนะครับ จะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ อันนี้ส่วนหลัก10นะครับเรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ จากงวดเดียวกันนะครับกับหลัก10นะครับ4 4 6หลักหน่วยนี้2ตัวนะครับ งวดแรก6บวก6เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก6เป็น22ได้เลข2ตัวแรกนะครับ2ตัวนะครับคือเพิ่มไป4แต้มหรือว่าบวก4นะครับ2บวก4เป็น6หลักหน่วยนะครับ2ตัวกับผลรางวัลที่ออก4 4 6ตัวที่เข้ามาคือ เลข6 4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก2เป็น17ได้เลข7นะครับ7บวก4เป็น11นะครับ2ตัว7กับ1กับผลรางวัลที่ออก951นะครับตัวที่เข้ามานะครับเลข1 6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก3เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่ม4นะครับได้0กับ4กับผลรางวัลที่ออก990นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0 1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก9เป็น17ได้เลข7นะครับ7เพิ่ม4หรือว่าบวก4ก็เป็น11นะครับได้เลข1 7กับ1นะครับกับผลรางวัลที่ออก097ตัวที่เข้ามานะครับเลข7ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23นะครับได้เลข3นะครับบวก0ก็ได้เลข3 3บวก4นะครับได้เลข7นะครับ3กับ7กับผลรางวัลที่ออก757นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7 อันนี้เป็นสถิตินะครับ5งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ของงวดนี้เราลองมาพิจารณาดูนะครับ8บวก8เป็น16 16บวก0 16บวก5เป็น21นะครับได้เลข1 1บวก4นะครับได้เลข5 30ธันวาคมนะครับ66จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรหลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เราลองมาจับคู่กันนะครับเราได้ทั้ง3สูตรนะครับ หลักร้อยนะครับตัวเดียวที่ได้นะครับก็คือ เลข8นะครับ หลัก10ตัวเดียวที่ได้ เลข7นะครับ หลักหน่วย2ตัวที่ได้นะครับ1กับ5จับคู่นะครับ3ตัวก็จะเป็น8 7 1นะครับ ตัวที่2ก็จะเป็น8 7 5 2ตัวก็7 1 7 5 30นะครับ ธันวาคม66นะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ3ตัวก็2ชุดนะครับ2ตัวก็2ชุดนะครับ71 75 871 875นะครับ จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่า ไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับที่ผ่านมานี่ก็คือสถิตินะครับสถิติที่ผ่านมา แต่ที่เห็นผลงานที่มีอยู่ก็2ตัวนะครับงวดที่แล้วนะครับ57ไม่ได้ลงให้ดูก็เสียดายอยู่ เห็นว่าเข้ามานะครับผมก็เลยคิดสูตรหลักร้อยเพิ่มเติมเข้ามาจับ3ตัวให้นะครับในงวดนี้ และก็ถ้าจะมองดูวิเคราะห์ไปตามสูตรจริงๆก็ถือว่าลงล็อกนะครับเข้าล็อกลงตัวนะครับกับสูตรอย่างหลักร้อยที่ลงไว้ให้ก็ผมก็ เน้นไปที่เลข8นะครับชนกันที่เลข8กับเลข9ก็มองว่าเลข8มีความน่าสนใจในหลักร้อย แล้วก็หลัก10นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยก็ได้เลขคู่นะครับหลัก10เลือกคู่คี่ก็ได้เลขคี่ แล้วก็สูตรนี้ก็เป็นเลขคี่นะครับหลัก10นะครับหลักหน่วยสูตรเลือกคู่คี่ก็ได้เลขคี่นะครับอันนี้วิเคราะห์ให้ดูตามสูตรนะครับถ้าใครไม่มั่นใจสูตรคู่คี่หรือว่าสูตรแต้มรวมก็เลือกเอานะครับพิจารณาเอา ผมก็ วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางตามสูตรที่ผมลงไว้นะครับหลักหน่วยก็ได้เลขคี่นะครับ เอาตามสูตรแต่ว่า หลักร้อยหลักสิบนี้ก็คือ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็เข้าสูตรนะครับสูตรเลือกคู่คี่ถ้าเรามาดูสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มรวมก็ แต้มรวม2ตัวบน ก็มีอยู่4แต้มนะครับ2สูตรเทียบชนก็มีแต้ม2แต้ม3แต้ม6แต้ม7นะครับ คู่7 5เข้าแต้ม2นะครับส่วนคู่7 1ไม่เข้าแต้มนะครับ คู่3ตัวนะครับ8 7 1ไม่เข้าแต้มนะครับส่วนคู่8 7 5เข้าแต้มนะครับแต้ม3ตัวนะครับก็คือ15บวก5เป็น10นะครับเข้าแต้ม0นะครับ อันนี้แต้ม6ไม่มีนะครับ ก็คือคู่8 7 5นะครับเข้าแต้ม3ตัวด้วยนะครับแล้วก็7 5ก็เข้าแต้ม2ตัวด้วยส่วนผลรางวัลออกจริงมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับไม่มีใครรู้นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปล่างให้ก่อนแล้วกันนะครับในงวดนี้ แล้วก็ค่อยมาสรุปบนอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ พิจารณาดูนะครับหรือรอดูภาพรวมในชุดสรุปนะครับว่า ชุดนี้จะมีไหมนะครับในชุดสรุปบนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปล่างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ